รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
มันเหมือนเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยได้เรียนรู้ ผมว่าเป็นประโยชน์นะเขาได้มาได้เจอเพื่อนร่วมงานได้เจอเพื่อนร่วมชั้นในการฝึกอบรมได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้รู้จักที่จะเรียนรู้ในการช่วยเหลือกันได้อยู่ร่วมกันกับคนพิการ ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาที่ยิ้มสู้ฟาร์มนะครับถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่ายิ้มสู้ฟาร์มคืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันในรายการนะครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่านครชัยศรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอยู่ในชนบทจริงๆนะฮะทีนี้เนี่ยก็มียิ้มสู้ฟาร์มอยู่ข้างหลังผมนะครับ เราไปรับชมกันดีกว่านะฮะกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อกันนะครับติดตามชมพร้อมผมเลยฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับผมสวัสดีครับมิกกี้ครับผมอาทรศูนย์จันทร์นะครับ
สวัสดีครับ
ประธานศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนอำเภอนครชัยศรีครับผม
คือที่นี่เนี่ย ชื่อว่าศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนเลย
ครับ
ครับคือที่มาของที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับมิกกี้คืออย่างนี้ครับก็คือศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนะครับก็คืออยู่ภายใต้สังกัดของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะครับซึ่งก่อตั้งโดยศาสตราจารย์วิยะนามสิริพงษ์พันธ์อาจารย์วิยะท่านมองว่า คนพิการในประเทศไทยเนี่ยมี หลายแสนคนที่ไม่มีงานทำอาจารย์ก็เลยมองว่าการตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ย แล้วมาตั้งศูนย์ฝึกอาชีพขึ้นมาเพื่อให้คนพิการที่ หลายแสนคนที่อยู่ในประเทศไทยที่ยังไม่มีงานทำเนี่ยก็เลยมาเน้นเรื่องการฝึกอบรมอาชีพในภาคเกษตรซึ่งอาจารย์มองว่าคนพิการเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในชนบท คนชนบทส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพเกษตรแล้วก็เลยมองว่าอาชีพเกษตรที่ว่าคนพิการทำได้ไม่ยุ่งยากจนเกินไปอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยมาเน้นตรงนี้แล้วก็เรื่องการฝึกอบรมอาชีพตรงนี้ก็เลยตั้งศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการขึ้นมาซึ่งปัจจุบันมี3แห่ง ก็คือที่นครชัยศรีที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้แห่งหนึ่งอีก2แห่งก็อยู่ที่เชียงใหม่ก็คือที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับผมมีทั้งหมด3แห่งครับมิกกี้
อืม ครับ แล้วที่นี่เนี่ยเราก่อตั้งมานานยังฮะ
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการนครชัยศรีเนี่ยตั้งมาประมาณปีนี้เข้าเป็นปีที่3ละ หลังจากอาจารย์วิยะได้มองหาที่เพื่อทำการสร้างศูนย์ฝึกอาชีพในปี 59 ก็ได้ที่ดินแปลงนี้ นะครับประมาณ 27 ไร่นะครับเป็นที่ดินประมาณ 11 ไร่แล้วก็ที่เป็นด้านหลังจะเป็นผืนน้ำ
ครับ
อยู่ประมาณ 16 ไร่นะครับแล้วก็ได้ที่ดินมาแล้วอาจารย์ก็ไประดมทุน
อืม
โดยใช้โครงการปั่นไปไม่ทิ้งกันมา 2 ปีแล้วนะครับปั่นจากมีในครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 ได้เงินมาอาจารย์ก็นำเงินมาที่ว่าได้รับจากการบริจาคเนี่ยมาสร้างศูนย์ฝึกอาชีพแห่งนี้นะครับซึ่งปัจจุบันก็ก่อสร้างได้ประมาณสัก 80-90% แล้วฮะ
แล้วถ้าพูดถึงว่ามันเป็นศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยที่เนี่ย เราฝึกอาชีพในด้านใดบ้างฮะ
ครับอาจารย์วิยะมองว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจะมองเรื่องการเกษตรเป็นหลักคนพิการส่วนใหญ่อยู่ตามชนบทนะครับเพราะนั้นการหาอาชีพเกษตร
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์กับคนพิการที่อยู่ในชนบทเพราะว่าเขาอาจจะมีพื้นที่ในการกลับไปทำหลังจากเรียนรู้เนี่ยกลับไปทำประกอบอาชีพได้ แล้วก็อาจารย์มองถึงว่า บางคนอาจจะไม่มีพื้นที่แต่ว่าเรามีการฝึกอบรมอย่างเช่นจิ้งหรีดเนี่ยใช้พื้นที่จำกัดสามารถเลี้ยงในกล่องได้
เลี้ยงจิ้งหรีด
ใช่ใช่ที่นี่หลักๆตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3-4 เรื่องที่ทำกันอยู่ก็คือ1คือจิ้งหรีดที่เรียนมิกกี้ไปอ่ะฮะ2คือเพาะเห็ด
ครับ เดี๋ยวนะ จิ้งหรีดนี่มันเลี้ยงแล้วขายได้ตังค์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่จิ้งหรีดแล้ว
เข้าไปทำอะไรกันนะฮะ
คืออาจารย์บอกว่าที่เมืองนอกเนี่ยจิ้งมิกกี้เมืองนอกเนี่ยจิ้งหรีดเนี่ยเป็นในตัวจิ้งหรีดเองเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูงมาก
อืม
ก็คือว่าโดยเทียบกันแล้วเนี่ยตัวจิ้งหรีดในปีพลังงานให้พลังงานโปรตีนสูงมากเมืองนอกเนี่ยเขานำจิ้งหรีดเนี่ยไปทาเหมือนเมืองนอกเนี่ยเขานิยมอาหารเช้าก็จะเป็นขนมปังทาแยม
ครับ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนะ <laughs> เอาจิ้งหรีดไปท
ไปทำแยม
ำแยม
ใช่ทากับขนมปังเพราะว่าเขาจะเหมือนเมืองนอกเขานิยมทานอย่างนี้นะอาจารย์ก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในตัวจิ้งหรีดใช่ใช่
อืมอืม ผมก็ไม่เคยได้ยินนะไม่เคยได้ยินจริง
มันมีพลังงานสูงมากแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่คุ้นว่าเอ้ยเอาไปทำแยมได้เหรออะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ คือถ้าเอาจิ้งหรีดไปทำแยมให้ผมทานผมก็ไม่กล้าทานนะ
แล้ว ใช่ลืมไปว่า
คือเพราะว่าเราไม่รู้ด้วยหรือเปล่าว่ามันทานได้
ใช่คนเราอาจจะไม่ค่อยไม่ทราบว่ามันเอาไปทำเป็นทำ เหมือนแปรรูปไปทำอย่างนั้นได้อะฮะ
ครับครับ
บ้านเราส่วนใหญ่ก็นำไปทอดทาน
อืม
เหมือนกับตัวแมลงต่างๆที่เมื่อกี้เห็นว่าไอ้ รถไฟด่วนรถด่วนอะไร
รถด่วนเลยนี้แมลงทอดหนอนทอด
ประมาณนี้ ใช่ที่นี่ก็มีนำสมมติว่าเลี้ยงส่วนหนึ่งคือเอาไปขาย ก็คือคนนิยมเอาไปทอดทานกันนะครับที่นี่ก็เราเลี้ยงแล้วก็ส่งเสริมเรื่องสำหรับคนที่สนใจก็หลังจากการฝึกอบรมก็เอาไปเลี้ยงในกล่องแล้วก็อาจารย์วิทยาก็มองถึงปลายทางเลยคือมองว่า ทำยังไงถ้าส่งเสริมให้เขาเลี้ยงแล้วให้เขาฝึกอบรมแล้ว
อืม
เราสามารถช่วยรับซื้อผลผลิตเขาถ้ากรณีเขาไม่สามารถขายได้เราก็จะรับซื้อผลผลิตเขาเนี่ยที่เขาเลี้ยงมาแล้วก็เพื่อให้มันครบรอบของมันเงี้ยว่า
ครับ อืม
ฝึกแล้วนำไปประกอบอาชีพจริงแล้วเขาสามารถนำไปขายได้อีกทางหนึ่งนะก็คือเป็นการช่วยครบวงจรไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
ฮะที่นี่ก็จะมี
แล้ว แล้วมีอะไรอีกที่ทำ
นอกจากจิ้งหรีดมีเห็ดแล้วก็ปลูกผักเนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับก็มีผัก
ครับ
green oak red oak kale พวกนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวก็คือเมลอนที่นี่ก็อาจารย์ก็ให้คนพิการได้ฝึกปลูกเมลอนด้วยซึ่งเราปลูกมาเป็นปีแล้วเหมือนกันครับผม
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ 5 ปีแล้วครับ วันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้ว ซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร 1479 1479 ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นี่คือการทำงานของทีมหมอครอบครัวฉบับย่อ ลุงสุขจู่ๆก็ปากเบี้ยวแล้วล้มลง ญาติรีบโทรหารพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรพนพรับเรื่องมาเลยครับ ค่ะ ลุงสุขกลับบ้านนักกายภาพตามมาฟื้นฟู ญาติเพื่อนบ้าน อสม อบต เข้าดูแลสภาพแวดล้อม สุขเหมือนลุงสุขเพราะทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน
คือต้องบอกว่าของเราที่เนี่ยมันเพิ่งเริ่มก่อตั้งมาได้3ปีใช่ไหมครับจริงๆหลักสูตรตอนนี้มันมีอยู่4อย่างแล้ว
ฮะ ใช่
อนาคตจะมีเพิ่มแน่นอน
ฮะใช่
ยังไงก็เพิ่มใช่ไหม
ครับผม
แล้วคนที่สนใจที่เป็นคนพิการเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เนี่ยตอนนี้มีเยอะไหม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีอบรมเป็นปีละ1รุ่นซึ่งอบรมตามมาตรา35ของที่กระทรวงตามกฎหมายกำหนดนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมเรียนไปว่าบริษัทเบทาโกรหรือบริษัทCPO
ครับ
เองที่ส่งหมายถึงว่า มอบความไว้วางใจให้ทางมูลนิธิดำเนินการจัดฝึกอบรมให้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ไปว่าเรากำลังจะเปิดหลักสูตรในการที่หลักสูตรที่มันระยะสั้นนิดนึงไม่จำเป็นต้องนานถึง100วัน
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราโคกับทางมหาวิทยาลัยอาจจะเป็น15วันหรือ1เดือนซึ่งคนพิการไม่ต้องใช้เวลานานมากในการฝึกอบรมแต่เขาได้ความรู้กลับไปนำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับไปประกอบอาชีพได้
ครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในปีหน้าเนี่ยฮะกำลังคุยกับทางมูลนิธิของทางอาจารย์วิยะอยู่ว่าเราจะทำอย่างเงี้ยครับผม
อืมในมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองว่า สำหรับคนพิการกับงานเกษตรเนี่ยมันมีความยากมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมเชื่อว่าแต่ละคนนะเอาผมพูดรวมไปเลยแล้วกันไม่ใช่เฉพาะคนพิการอย่างเดียวคนปกติเนี่ยคือ
อืมอืม
บางทีเรามองว่าคนพิการเนี่ยเอ๊ะจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้เหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคนพิการเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถพิเศษในตัวเขาเองในเรื่องบางเรื่องที่บางคนดีๆเองอาจจะนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาทำได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยเพราะผมเองเนี่ยผมก็เจอตัวผมเองมาอยู่ที่3 ปียังบางทีก็คิดเหมือนคำถามที่เมื่อกี้ถามเมื่อกี้แหละว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าแต่บางทีเขาจะมีความสามารถของเขาในการที่เขาจะทำออกมาบางทีความอดทนเขาจะมากกว่าผมเองนะ
อืม จริงเหรออืม
สำหรับ อยู่ในแดดร้อนนานๆเขามีความอดทนสูงกว่าเราเข้าไปแป๊บนึงเราบอกผมไหวแล้วเนี่ยแต่เขาก็จะมีความอดทนของเขาหรือเขาจะดึง
ครับ
ข้อเด่นในตัวเขาซึ่งบางเรื่องที่เขาขาดเนี่ยแต่เขาจะมีจุดเด่นของเขาซึ่งเขาจะทำได้ตรงเนี้ยบางทีเราก็บางทีอาจจะคิดเผื่อเขาไปว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าแต่จริงๆเขาทำได้ในบางเรื่องเขาทำได้ดีกว่าเราอีกกว่าคนปกติอย่างผมอีกครับผมมีฮะทำได้
ครับ อืมอืมครับ แล้วในอนาคตเนี่ยที่ศูนย์เนี้ยเราวางแผนยังไงต่อไปบ้างครับ
ก็ความจริงอ่ะผมเคยไปที่มูลนิธิมหาไถ่ที่พัทยาไม่รู้มิกกี้เคยไปป่ะนะ
เคยไปฮะเคยไป
ผมคุยกับอาจารย์มานพ อาจารย์มานพพอดีผมมีโอกาสอยู่ในคณะกรรมการขับเคลื่อนไอ ของที่พัทยาด้วยนะฮะชุดนั้นแล้วอยู่ได้มีโอกาสเจออาจารย์มานพอาจารย์มานพก็พาไปชมที่มูลนิธิมหาไถ่ ผมเกิดความประทับใจตั้งแต่ไปชมที่อาจารย์มานพพาไปชม ตั้งแต่เขามีโรงเรียนสอน คนพิการที่มาเรียนเป็นคล้ายๆออกโรงเรียนเป็นเทคนิควิชาชีพนะฮะ
ครับ
ซึ่งแล้วก็ ตรงนั้นอาจารย์บอกว่าเด็กที่จบที่เนี่ยส่วนใหญ่มีคนมาจองตัวเลยไปจองตัวไปทำงานเงินเดือนดีๆด้วย
อืม
เพราะเขาถือว่าเป็นคนพิการที่มีคุณภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมีความรู้เฉพาะทางเรื่องการซ่อมเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์เรื่องนู่นนี่นั่นจะมีบริษัทห้างร้านที่มาจองตัวตามมาตรา33เนี่ยไปทำงานที่บริษัทเขาตามกฎหมาย100 ต่อ 1เนี่ยนะครับหรือ
ครับ
ในมูลนิธิมหาไถ่เองอ่ะจะมีหน่วยเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ย่อยของบริษัทนั้นๆอย่างพวกถ้าผมจำไม่ผิดนะ Power Buy แล้วก็ DTAC
อืม
AIS เนี่ยเขาจะมาเปิดหน่วยย่อยให้เป็น ให้คนพิการเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำงานที่เขาแต่คุณมานั่งทำงานที่มูลนิธิมหาไถ่เนี่ยแหละมานั่งทำงานที่นี่เลยบริษัทโลจิสติกต่างๆเนี่ยก็มาตั้งอยู่ที่เนี่ยให้คนพิการนั่งทำงานที่นี่เลยคุณไม่ต้องไปเดินทางไกลอย่างเงี้ยนั่งทำงานที่เหมือนว่าเขาไปเปิดบริษัทย่อยที่นี่เลยที่มูลนิธิก็ยังเคยคุยบอกถ้าเป็นไปได้อย่างน้อยคนพิการที่เนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีพื้นที่ให้บริษัทนอกจากสนับสนุนเรื่องการเกษตรหรือเรื่องการฝึกอาชีพแล้วถ้าบริษัทห้างร้านที่เขาสนใจพื้นที่ที่จะให้เป็นที่ตั้งสำนักงานเขาแล้วเราให้คนเขาจ้างงานให้คนพิการมานั่งทำงานที่นี่คนพิการไม่ต้องเดินทางไกล
เออก็ดีนะ
ก็เป็นประโยชน์กับคนพิการ
อืม
ในอนาคตก็ยังอยากจะเป็นอย่างนั้น ได้อย่างที่มูลนิธิ มหาไถ่เขาทำเหมือนกัน
ครับ
ครับก็ยังมองอยู่เป็นหลายๆทางเลือกนะฮะครับผม
อืมก็ดีนะมานั่งทำงานที่นี่ไม่ต้องไปที่ไหนด้วยแล้วก็ถึงเวลาก็ขายผลิตภัณฑ์จากที่นี่ส่งออกไปเลย
ใช่ ครับ
นะไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าฮะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้ ได้เดี๋ยวนำมิกกี้โอเคครับผม
ติดตามชมกันครับ ไป ครับแล้วนี้เราอยู่ในส่วนของอะไรฮะตรงนี้
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนศาลานั่งพักรอนะครับสำหรับ
อืม
บุคคลทั่วไปแล้วก็คนพิการเวลาเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะฮะมิกกี้
ครับ อืมก็เวลาพักแล้วนี่ป้ายแนะนำอะไรบ้างฮะเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นป้ายแนะนำประวัติของอาจารย์วิยะแล้วก็ประวัติของศูนย์เรานะครับแล้วก็เกี่ยวกฎหมายน่ารู้ต่างๆเกี่ยวผู้พิการนะฮะครับผมสำหรับคนที่มาก็อาจจะเข้ามาดูตรงนี้ก่อนอันดับแรกครับผม
ครับ อืม ครับอันนี้ก็เป็นพี่ๆพิการที่มานั่งรอพักผ่อนกันอยู่ใช่ไหมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์สักคนดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
สวัสดีครับ
คุณลุงนี่พิการเป็นอะไรฮะ
ด้านการเคลื่อนไหวโปลิโอตั้งอายุตอนอายุ2 ขวบครับ
2 ขวบตั้งแต่2 ขวบเลย
ครับผม
อืมแล้วก่อนหน้านี้ได้ทำงานอะไรไหมลุง
ก็ช่วยทางบ้านทำงานกอกแกกอยู่เรื่อยๆนั้นไม่ได้นั่นอะไรมากมายครับ
อืมแล้วตอนนี้เนี่ยตั้งแต่มาฝึกอาชีพที่นี่เป็นไงบ้าง
เพราะสร้างความสุขแล้วคนมันก็สร้างความสุขให้คนพิการแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนพิการในละแวกนี้ได้เยอะเลยครับ
อืม
อย่างน้อยๆพวกเราก็ยังมีเงินใช้ไม่ต้องไปไม่พวกพ่อแม่หรือว่าคนไม่ต้องเป็นภาระให้กับคนอื่นนะครับ
ด้านข้างของเรานี่ก็เป็นโรงเรือนสำหรับเพาะปลูก
ใช่เรามีโรงเรือนอยู่ที่นี่ทั้งหมด4โรงอะนะครับเป็นปลูกผักสัก2โรงแล้วก็ปลูกเมลอนไว้2โรง
อืม ครับ
เดี๋ยวจะพามิกกี้มาชมเมลอนนะฮะที่นี่
อ่ะได้
ผสมเกสรไปแล้วฮะครับผม
อืมผสมเกสรก็รอออกลูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณสัก40 วันก็จะเก็บลูกได้ครับผม
อืม ครับ อ่ะ
โทษที
ครับ
เมลอนที่นี่ก็จะปลูกโดยคนพิการทั้งหมดเลยตั้งแต่เพาะกล้าแล้วก็
ครับ อืม
ลงถุงนะครับ
ครับ
จนเก็บผลผลิต คืออายุของเมลอนเนี่ยจะประมาณ 90 วันนะครับเขาก็จะดูแลเนี่ยฮะก็จะมีตัดกิ่งตัดแขนงกันครับผมในแต่ละวันก็จะเข้ามาทำงานกัน
ครับ เราก็จะมีบริษัทมารอรับซื้อเลย
ก็มีส่วนหนึ่งก็คือที่เราโพสต์ในเพจเนี่ยนะฮะคนที่ทั่วไปที่สนใจเขาก็จะมาจองกัน
ครับ
หรือก็ขายตามชุมชน
อืม
หรือตามโรงพยาบาลหรือมหาวิทยาลัยศิลปากรเขาก็จะให้เราไปพื้นที่ในตลาดของมหาวิทยาลัยเอาไปขาย
ครับ
ก็ได้รับผลตอบรับที่ดี ครับก็เป็นที่น่าพอใจมากสำหรับเมลอนที่นี่นะฮะ
อืมแล้วเรามีทั้งหมดกี่โรงเรือนครับที่นี่
โรงเรือนมี4โรงปลูกเมลอนไว้2โรงและอีก2โรงก็เป็นผัก
สี่โรง
green oak red oak แล้วก็ kale ครับผม
อืม แล้วอย่างเงี้ยเราต้องปลูกตามฤดูกาลด้วยหรือเปล่า
ก็จะ run โรงกันไปนะครับให้มีผลผลิตออกมาค่อนข้างจะต่อเนื่องกันไม่ทิ้งช่วงกันนะครับผมฮะ
อืมอืม ครับอืม
เหมือนกับแปลงผักก็เช่นกันก็จะ run แปลงกันไปให้มีผลผลิตออกมาทุกสัปดาห์
อืมก็คือไม่ได้เปลี่ยนว่าจะเป็นผักชนิดอื่นแต่อาจจะเป็นเมลอนแต่ว่าคือสลับลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม ใช่ฮะประมาณนี้อนาคตก็อาจจะมี
อืม
สร้างโรงเรือนเพิ่มเติมอีกนะครับ
ครับ
ธงชาติไทยเราขึ้นอยู่ตรงกลาง พอรับเหรียญเสร็จก็มีร้องเพลงชาติไทยใช่ไหมครับก็ร่วมร้องเพลงด้วยน้ำตามันก็เหมือนกับซึมออกมานะครับมันเหมือนกับว่า เราเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ นำธงชาติไทยขึ้นโอลิมปิกสเตเดียมที่ออสเตรเลียได้เงี้ย
ให้โอกาสบุคคลเหล่านี้เพื่อเป็นพลังของสังคมของเราต่อไป
ลองจินตนาการดูว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความมืด มืดจนท่านไม่อาจมองเห็นความงามรอบตัวได้ ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกที่ไม่เคยเห็นใบหน้าของลูกเลย ลองจินตนาการดูว่าท่านอยู่ในโลกซึ่งท่านสามารถได้ยินเพียงเสียงที่คนอื่นๆกำลังคลึกครื้นสนุกสนาน กว่า 20 ปีมาแล้ว โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กตาบอด ช่วยให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี ขอความกรุณาจากท่านให้การสนับสนุนแก่เด็กตาบอดเหล่านี้ เพื่อช่วยให้พวกเขาสามารถมองเห็นอนาคตของตน
เคียงบ่าเคียงไหล่
คุณผู้ชมครับจริงๆตั้งแต่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าสถานที่ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย
ครับ
ด้วยนะครับเพราะว่าคือที่นี่เหมือนออกแบบให้ทุกคนทุกกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือทางเราที่เนี่ยเราดีไซน์แบบ
อืม
เป็น universal design นะครับก็คือว่าสำหรับทุกคน for all อะว่างั้นเถอะก็คือสำหรับคนทุกวัยก็คือที่เนี่ยจะไม่มีขั้นบันไดเลยแม้แต่ขั้นเดียวเราจะใช้เป็นทางลาดเดินเชื่อมถึงกันหมดเลยเหมาะสำหรับผู้พิการและบุคคลทั่วไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
ผู้สูงอายุเด็กได้หมดเลยครับผม
อืม ฮะวีลแชร์ก็มาได้คือตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกมากฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการมาเรียนรู้หรือมาฝึกอบรมที่นี่นะครับต้องบอกว่าสบายหายห่วง
ครับผม
ครับอ่ะอันนี้เรามาถึงห้องอะไรครับ
ใช่อันนี้เป็นอาคารเรียนนะครับของศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับผมครับผมนิกกี้
อืม ก็เป็นห้องเรียนของน้องๆ
ครับผมเด็กพิเศษก็คือจะมาเรียนที่นี่นะครับครับผม
ใช่ไหมครับ นะสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคุณครู
ใช่ใช่
อ๋อโอเคฮะคุณครูครับที่นี่นี่คุณครูสอนยังไงบ้างฮะเรื่องอะไรบ้าง
ครับผม
ที่นี่นะคะของเราจะสอนเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะแล้วก็สอน ก่อนอื่นนะคะต้องแนะนำก่อนนะคะว่าเด็กพิการของเรามีทั้งหมด9ประเภทค่ะ แต่ว่าที่หน่วยบริการนครชัยศรีของเราจะมีทั้งเด็กทั้งหมด3ประเภทนะคะก็คือจะแบ่งเป็นบกพร่องทางร่างกายบกพร่องทางด้านสติปัญญาแล้วก็บกพร่องทางด้านออทิสติกค่ะ ที่นี่ส่วนใหญ่เลยจะเป็นเด็กที่บกพร่องทางด้านร่างกายค่ะ ส่วนมุมนะคะที่เราสอนนะคะเราจะแบ่งเป็น station นะคะ เป็นกั้นเป็น station เห็นว่าในภาพรวมแบบนี้แต่จริงๆแล้วการสอนของเราเป็น station ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะของเราก็จะมีเป็นการฝึกพูดค่ะซึ่งฝึกพูดเราจะต้องกั้นห้องเพื่อที่ให้เด็กเรียนรู้ผ่านกระจกค่ะให้ฝึกอ้าปากให้เขา ทำเสียงออกมาตามคุณครูแล้วก็ฝึกเป่าฝึกอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเด็กที่ มีความบกพร่องทางด้านการพูดนะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะพูดเหมือนเด็กปกติได้ค่ะก็ต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการสอนอะไรเริ่มต้นใหม่หมดเลยค่ะค่ะในต่อไปนะคะทักษะกลไกนะคะทักษะกลไกคือด้านข้างหลังนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ สำหรับเด็กฝ่ายออทิสติกที่เขาร่างกายอะไรพร้อมใช่ไหมคะเขาก็สามารถเล่นกิจกรรมได้เหมือนเด็กปกติแต่แค่เขา ไม่สามารถพูดได้ ทางด้านสติปัญญาของเขา ไม่ครบแบบเหมือนเด็กปกติอะค่ะเราก็จะจัดเป็นกิจกรรมโยนบอลอะไรแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นเด็กพิการ บกพร่องทางด้าน ขาหรือว่าแขนนี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องช่วยเหลือเขาอาจจะมีคุณครูช่วย2ท่านเพื่อที่ฝึกให้น้องฝึกเดินข้าม station แบบนี้ค่ะข้ามท่อบางทีน้องไม่สามารถที่จะยกเท้าเดินเองได้แล้วก็ไม่สามารถเดินเองได้เราก็ต้องค่อยๆฝึก
คุณผู้ชมฮะข้างหลังเราก็เป็น ห้องศิลปะ
ใช่ ก็เป็นอาคารของศูนย์การศึกษาพิเศษแล้วก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ศิลปะของผู้พิการที่ว่าเขาทำงานศิลปะแล้วก็ยกให้มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ
อืม ครับ
เดี๋ยวพามิกกี้เข้าไปชมด้านในครับผม
อืม อ่ะไปชมข้างในกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในห้องศิลปะแล้ว
ใช่ ก็ในนี้ภาพวาดหรือประติมากรรมพวกนี้เป็นผลงานของผู้พิการทั้งหมดเลยฮะมิกกี้ที่อยู่ในห้องนี้
อืม
แล้วนี่ก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ของผลงานของผู้พิการนะครับส่วนหลักๆจริงๆเนี่ยก็คือจะอยู่ที่มูลนิธิที่อรุณอมรินทร์ที่นู่นจะมีผลงานศิลปะเยอะแยะมากมายมากกว่านี้เป็น
อืมอืม ครับ
6-7 เท่าเลยฮะ
อืม
แล้วก็สำคัญคือมีภาพวาดของอาจารย์ธนงโคชชมพู
ครับ
ไม่แน่ใจว่าใครรู้จักกันเปล่าแต่ว่าอาจารย์ธนงเป็นผู้พิการที่ใช้ปากคาบพู่กันในการวาดภาพแล้วผลงานของอาจารย์ทั้งหมดของอาจารย์ธนงเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะครับได้ยกผลงานทั้งหมดเนี่ยของอาจารย์ที่วาดเนี่ยให้กับทางอาจารย์วิยะ
ครับ อ
ก็คือจะจัดืโชว์เป็นนิทรรศการอยู่ที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการที่อรุณอมรินทร์เลยฮะทั้งหมดน่าสนใจมากนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยี่ยมชมเยอะมากที่นู่นครับ
ม ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนที่นี่นะฮะก็มีทั้งการสอนในเรื่องของการเกษตร
ครับ
ครับการเรียนตั้งของน้องๆเด็กพิเศษตั้งแต่
อือฮึ
แรกเริ่มเลยนะฮะก็อย่าลืมคุณผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่ก็ใครมีลูกเป็นเด็กพิเศษก็อย่าลืมนะครับเอามา
ใช่
ฝึก ให้เขาเรียนรู้ชีวิตที่นี่ได้นะครับ
ครับ
วันนี้ของรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่พามารับชมนะฮะแล้วก็ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเข้ามาแวะชมห้องศิลปะที่นี่กันด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดรายการของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับใน Facebook ของเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับหรือ YouTube นะครับเคียงบ่าเคียงไหล่ Channel นะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหรือเทปรายการของเรานะครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีคว มต่าง จะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล่